สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่สองร้อยสามสิบ นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะ วันนี้มาชม อี พี ที่สองร้อยสามสิบ นะคะพี่รายการที่หนึ่งนะคะ นี้มาชมสมเด็จนะคะพี่นี่นะคะ อันนี้เป็นสมเด็จสวยๆเลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้รายการหนึ่งร้อยนะคะน้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะอันนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะน้องได้มาสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่สวยๆเลยนะคะนี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็น พระเปิมนะคะพี่นี่นะคะเป็นพระทางเหนือนะคะพี่ทางลำพูนนะคะนี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะนี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่สภาพสมบูรณ์นะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่นะคะเนื้อเก่าๆกันเลยนี่นะคะพี่ สวยๆเลยสภาพสมบูรณ์นะคะนี่นะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะอันนี้จะเป็น งบน้ำอ้อยนะคะพี่นี่นะคะอันนี้อันใหญ่เลยนะพี่สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นพิมพ์โบราณนะคะหรือพิมพ์ชาวบ้านสร้างนะคะพี่ นี่นะคะหรือเรียกอีกอย่างว่าพิมพ์หน้าแก่นะคะนี่นะคะพี่อันนี้องค์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อดิษนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อดิษนี่นะคะสวยๆเก่าๆกันเลยนะคะพี่ ดูให้จอดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะพี่ นี่นะคะดูให้จอดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่วันนี้น้องได้มาอีกหนึ่งองค์นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็น พระนอนนะคะพี่นี่นะคะเนื้อสวยๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบนะคะอันนี้จะเป็นสังกระจายนะคะพี่นี่นะคะ น้องได้เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น พระเนื้อดินนะคะพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องลืมชื่ออีกแล้วนะคะเดี๋ยวน้องบอกนะคะพี่นี่นะคะพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่องค์ใหญ่ด้วยนะพี่ ต่อไปรายการที่สิบ สิบสองนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะชัดไหมคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะอันนี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะน้องขอแจ้งไว้ก่อนนะคะพี่ นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะอันนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อปานนะคะพี่ขี่ไก่นะคะหางพวงนะคะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่นี่นะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ เนื้อเก่าๆกันเลยนะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะค่อยรับกันไปนะคะ วันนี้น้องขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่โอนยอดให้น้องนะคะพี่ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะพี่กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะเนื้อเก่าๆกันเลยนะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่มีเม็ดแร่ตรงศีรษะท่านนะคะ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นพระนอนนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ สวยๆสภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า พระร่วงนะคะพี่นี่นะคะน้องได้มาแบบนี้เลยนะคะพระร่วงรางปืนนะคะพี่ได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ เก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่นะคะน้องได้มาเหรียญเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่จะมีข้างหลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ นี่ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ สวยๆเลยนะคะนี่นะคะพี่ อือฮึ นี่นะคะสวยๆกันเลย นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะค่อยรับกันไปนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะอันนี้จะเป็น กิ่ง กิ่งราชการนะคะพี่นี่นะคะ เนี่ยสวยๆกันเลยนะคะ เนี่ย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ นี่นะคะน้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น พระคงนะคะพี่ นี่นะคะ พระคงใช่ไหมพี่เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ สวยๆกันเลย เก่าๆเลยนะคะนี่นะคะพี่ชัดไหมถ้าไม่ชัดยังไงเดี๋ยวน้องถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น น้องได้เหรียญเก่ามาแบบนี้เลยนะพี่นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นี่นะคะหน้าปีศูนย์ห้านะคะ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะอันนี้จะเป็น สมเด็จองค์น้อยนะคะพี่นี่นะคะน้องได้มาองค์เดียวนะคะวันนี้ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่น้องได้มาสภาพเกิดแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆเลยนี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ อันนี้ น้องได้มาแบบนี้เลย สวยสภาพสมบูรณ์เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่สวยงามมากเลยนะพี่ นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ นี่วงใหญ่แบบนี้เลย นี่นะคะพี่ น้องไม่เคยเห็นเหมือนกัน น้องก็มาเพราะความแปลกเหมือนกันนะคะพี่ นี่นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะพี่ นี่ซุ้มกอนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะพี่ เนื้อนาคนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งราชการนะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นชินราชนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น จอบเสมาหลวงพ่อไปนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นกิ่งนะคะพี่ เป็นพักกิ่ง เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาเก่าๆแบบนี้เลย สภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ปกโพไหมพี่ นี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น เนื้อดินนะคะพี่ นี่นะคะ แบบตาไอ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อดินนะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อแพรนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อสวยๆเก่าๆกันเลยนะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะนี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่นะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยมีเม็ดแร่ด้วยนะคะพี่นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์โบราณนะคะพี่ นี่นะคะอันนี้เป็นของหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ ของวัดบางคลานนะคะนี่นะคะพี่ เก่าๆกันเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะอันนี้จะเป็นนางกวักนะคะพี่ นี่นะคะกวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะคะพี่นี่นะคะเก่าๆสวยๆกันเลยนี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นห้วยเขนนะคะพี่ นี่นะคะพี่ เนื้อสวยๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมบ้านกล้วยนะคะพี่นี่นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมบ้านกล้วยเนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะพี่ นี่นะคะพี่สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นหนุมานนะคะพี่ นี่นะคะสวยๆเลยลงรักทองเอ้ยลงทองนะคะพี่แบบนี้ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะพี่ <coughs> นี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่วัดหนองโพนะคะนี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อเดิม ต่อไปรายการที่ ห้าสิบเอ็ดนะคะพี่ รายการที่ห้าสิบเอ็ด อันนี้ เป็นของหลวงปู่เผือกนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยเก่าๆกันเลยนะคะพี่นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่นะคะเป็นพิมพ์โบราณนะคะอันนี้จะออกวัดบางคลานนะคะพี่นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินกุวัดขวางนะคะพี่ฐานสูงนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันอย่างนี้เลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่นี่นะคะ สวยๆเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ แล้วสวยๆแบบนี้เลย นี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพระชัยนะคะพี่องค์น้อยนะคะ เล็กๆอย่างนี้เลย นี่องค์จิ๋วเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ ใครชอบองค์ไหนยังไงแคปรูปบอกเบอร์น้องให้ตรงนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ นี่สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ อย่าลืมฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นใบตาเคลือบนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาแบบนี้เลยเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเขียวองค์หลวงแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ นะคะพี่ นี่ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ วันนี้น้องได้มาสององค์นะคะ ใครชอบองค์ไหนยังไงทักบอกน้องได้นะคะพี่ บอกให้ถูกองค์นะคะ นี่นะคะพี่ พิมพ์พิมพ์ขี้ตานะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นสังกัจจายกู่วัดขวางนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้เจ้าดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า หลวงพ่อเปลือก หลวงพ่อเปลือกไหมพี่ เจ้าของบอกน้องไม่ทิ้งนะ แต่นี่สภาพสึกนะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพิมพ์สี่ชายนะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงิน เอ้ย พิมพ์ เอ้ย สมเด็จนะคะพี่ ขออภัย ขออภัยทีนะคะพี่ บอกผิดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ลงรักทองนะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นกระตุดนะคะพี่ น้องได้เก่าๆมาแบบนี้อีกหนึ่งองค์นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพระกุเนื้อชินนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพระนางแขนอ่อนนะคะพี่ พระสวยๆเก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้เรียมมาแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า พิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ เก่าๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะพี่ อุ้มบาทนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นยอดธงนะคะพี่นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อครุนนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นมเหสวนนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ได้เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่แปดสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นของกุบางขุนพรหมนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้เจ้าของบอกน้องมาอีกทีนะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ เป็นพิมพ์สร้อยสองวานนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้นะเลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆกันเลยนะพี่ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะคะ มีเม็ดแร่ด้วยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตาเคลือบนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เก่าๆแบบนี้เลย สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ พิมพ์ขี้ตาสีชายนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ เป็นพระทางสุโขทัยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพระปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์พิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ สภาพสมบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ เป็นพิมพ์สร้อยสองวานนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆกันเลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หนึ่งร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยสามสิบนะคะพี่ ขอฝากไว้กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยสามสิบ ไว้ณที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ